ขอบคุณด้วยครับ เสียงยังดีเหมือนเดิม อาจจะเบาไปนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานก็กรีดเยอะแล้ว
ได้
<laughs> ก็สวัสดีทุกท่านก่อนอื่นครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเป็นอำเภอที่เหมาะกับลิเกอย่างเราสองคนเพราะเราเป็นพี่น้องกันนะอำเภอสองพี่น้องนะฮะก็
ครับผม
การแสดงคืนนี้นะครับเป็นครั้งแรกที่เราสองคนมาทำการแสดงซึ่งเป็นทีมงานลิเกชื่อนิรันดร์อภิวันท์อัญชลีหรือว่าโตโต้นะครับจากช่องวัน
ครับผม ผม
นะครับแล้วก็ผมพี่ชายต้อมนิรันดร์นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพ่อแม่พี่น้องที่นั่งรับชมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ และขอบคุณแฟนๆซึ่งเป็นแฟนคลับของน้องโตโต้เลยนะครับน้องโตโต้ธนเดชแล้วก็ผมต้อมธนภณ
ต้องบอกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่บ้านใกล้เรือนเคียงกับบ้านเกิดเราก็คือราชบุรี
ใช่ครับ
ครับผมก็นานทีปีหนจะได้มีโอกาสมาทำการแสดงให้กับชาวสุพรรณบุรีได้พบได้เจอกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเจอกัน
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับสำหรับวันนี้ไม่ใช่อื่นไกลก็อีกแล้วนะครับปีนี้รู้สึกว่าเจ้าภาพเนี่ยท่านนี้จะหาเรา ตะเวนแก้บนทุกวัดเลยขอบคุณป้าเหมียวซึ่งเป็นเจ้าของร้านนวดจากเยอรมนีนะครับ ขอบคุณป้าเหมียวอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหาทีมงานเราเนี่ยมารวมทั้งคืนนี้4 คืนแล้วนะฮะซึ่งตะเวนแก้บนทุกวัดเลยนะครับเพราะว่าป้าเหมียวประสบความสำเร็จนะครับกิจการร้านนวดที่ประเทศเยอรมันนะครับก็ขอบคุณป้าเหมียวอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับขอบคุณก็ขอให้กิจการป้าเหมียวรุ่งเรืองขยายใหญ่ยิ่งขึ้นไปป้าเหมียวรวยแล้วก็ต้องรวยอีกเฮงเฮงปังปังแล้วก็สุขภาพแข็งแรงตลอดไปด้วยนะครับ
ครับผม ถูกต้องสุขภาพสำคัญที่สุดเลย
ก็ยังบอกป้าเหมียวว่าตอนที่ไปรำแก้บนให้ป้าเหมียวที่ป้าเหมียวถวายให้ผมไปรำ
ครับผม
กับนางรำก็บอกว่าป้าเหมียวบอกว่าขอให้ เราสองคนรวยๆนะครับชื่อเสียงดังแล้วดังอีกนะครับก็เลยบอกว่าขออวยพรให้ป้าเหมียวนั่นแหละรวยๆกิจการรุ่งเรืองปีหน้าจะได้หาเราอีก
ครับ ใช่
ป้าเหมียวปีนี้หาแก้บนไปแล้ว4 วัด3 วัด 4 คืน
ครับผม
ปีหน้าเนี่ยป้าเหมียวก็บนไปเลยสัก9 วัดนะป้าเหมียวนะ มันจะได้ครบมันจะได้9 คืน
ก็บนเป็นรายปีไปเลยสิ
เอาเป็นแพ็กเกจไหมคุยกับแม่เบญญาภาก็ได้ป้าเหมียวตกลงกันไป แม่เบญถ้า9 คืนแพ็กเกจมีแพ็กเกจเหมารวมไหม9 คืน
แต่ว่าเรามีแพ็กเกจ365 คืนอยู่นะครับเผื่อสนใจ
เอาเหมาเลยนะ
เอาเลยทั้งปี
เหมากันเลยครับผมก็อะไรนะ ไหวไหวครับ
ไม่เขาหมายถึงตัวพวกเขาว่าไหวไหม
ไหวไหมไหวไหมนั่นน่ะสิเฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ออกมาร้องลืมอะไรใช่ไหมทำไมคอคือฉันโล่งไปหมดเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย เจโรดฉันไม่มาคนเดียวฉันคอคือโล่งหายหมดเลย ตายแล้วแล้วจบไป2 เพลงแล้วด้วย
แม่เขาบอกว่าลืมเอามา
<laughs> สงสัยหลงในเพลงแน่เลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวฉันต้องเข้าไปแล้วโดยที่ไม่มีมาลัยเลยเหรอเนี่ยตอนเนี้ย แล้วจบเพลงแล้วด้วยอ่ะหมดแล้วแล้วฉันต้องเข้าไปแล้วด้วย
แม่จ๋ามีสัก10-20 บาทให้แกไปก่อนไหมล่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ
<laughs> นี่ไงเขาชูมาให้แล้วนี่ไง
ขอแซวหน่อยได้ไหม
ครับผม
อีตอนที่เราจะอัดคลิปเราจงใจร้องเพลงใหม่อะนะไม่ได้อยากให้มาคล้องมาลัยเลยวิ่งมาคล้องกันใหญ่เลย ไอเราละเหงื่อแตกเลยเรากำลังต้องการคลิป
ขอบพระคุณแม่ตุ้มนะครับผม
ขอบคุณครับแม่ครับ แต่พอวันนี้ต้องการมาลัยละนั่งกันเงียบกริบเลย ยังเมาส์กันอยู่ในรถทำไมเป็นอย่างนี้ทุกงานเลย แซวแซว
ไม่กล้ามาเพราะว่ากลัวถ่ายฟรี
ไม่เป็นไรล่ะ ฟังเพลงเพลินฟังเพลงเพลินกำลังอินกับเพลงกำลังอิ่มเอมผมแซวเล่นไม่มีอะไรหรอกครับอ่ะช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาให้ฟังเพลงเดี๋ยวนะฮะทำท่าเหมือนจะลุกพึบพับพึบพับผมก็เลยจะถ่วงเวลาผมยังไม่เข้าอ่ะน้องโตโต้ครับ
ขอบคุณแม่ตุ้ม ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากบ้านโตโต้ ขอบคุณนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอเค
ขอบคุณนะครับ
ไม่โล่งแล้วค่อยยังชั่ว
ขอบคุณ รางวัลน้ำใจจากแม่แม่พี่ๆนะครับทุกคนเลยนะครับผม ขอบคุณนะครับ
ฝากแอดมินด้วยนะวันนี้ลืมบอก
ขอบคุณครับ
แอดมินก็นั่งดูเพลินไม่ได้ช่วยเหลืออะไรศิลปินเลย
ไม่แฟนคลับไม่ได้จริงๆแอดมินเพลินสุดแล้ว
ถูกต้องค่ะ
ขอบคุณนะ คุณแม่ตุ้มนะครับขอบคุณป้าตุ้มที่
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่แก้วขอบคุณนวลด้วยนะ ขอบคุณคุณแม่นะครับ ขอบคุณครับ
อะไรนะฮะ
ไม่ติดติดดับดับครับ
ผ่านหมด
คน